เอาแล้วก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผม มา ตอนนี้เห็นคนว่ะอยู่ไกลๆเลยครับ สองคนซะด้วยเดี๋ยวเราก็ จะตีเนียนแบบไม่มีปืนนะ เนี่ย ยิงเพื่อนดีกว่าว่ะ หลอกตีเนียนครับว่าเราไล่ยิงนะ เอาไปซะ ตีต้องยิงกันครับล่อมันมานะ ฟาดไป นี่แกล้งทุบกันครับมันก็จะได้ไม่หนีเราไง มันยังอยู่ปะเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆเดินไปหามันครับเมื่อกี้เหมือนกับมันอยู่หลังหินนะ ไปไหนละ ผมว่า มันหนีเราเลยว่ะเฮ้ย นึกว่ามันจะมาหานะเนี่ยอุตส่าห์แกล้งแบบว่าทุบกับเพื่อนละ เฮ้ยมันไปฝั่งนู้นเลยว่ะอ๋อจบแล้ว มันไม่สนใจเราเลยครับ เฮ้ยวิ่งหนีเฉย เมื่อกี้มันสองคนนะ อีกคนมันอยู่ไหนวะเนี่ย หาเพื่อนมันอีกคนหนึ่งครับ เฮ้ยนี่ไง มันรอดักเรานี่ว่าตัวนี้เนี่ย ยิงไปเลยครับ โดนไปเม็ดหนึ่ง ได้เรียบร้อย ป่ะนี่เราก็ ข้ามไปด้วยดีกว่าว่ะ ตอนนี้ก็ เหลืออีกตัวหนึ่งแล้วครับ มันหนีเราว่ะไม่ยอมบวกเลย ไปครับไล่ตามหวังว่า เราจะทันนะ เห็นแล้วโอ้โห มาแอบแถวนี้เลยเหรอ วิ่งสุดชีวิตเลยครับตัวนี้เนี่ยแต่ก็เราจะปล่อยไม่ได้เผื่อว่าของมันจะฟูไง ไหนละ เฮ้ย นี่ครับโอ้โหนึกว่าจะหายละ ยิงไปซะนี่วิ่งหนีไม่ใช่วิ่งดิว่ายหนีเลยเนี่ย ยิงไป ร่วง ป่ะอันนี้เราก็ ไปแถวค่ายโจรดีกว่านะยังไม่ได้ไปเลยครับเนี่ย เห็นว่ามันเดือดนะค่ายโจรเนี่ย ต้องลองสักหน่อยครับ ไม่น่ามีตัวแล้วนะแถวนี้เนี่ยอยู่ล่างแมปแล้วเนี่ย เฮ้ยยังมีโอ้โหฝั่งนู้นมีคนครับ โน่นอยู่บนเขาเลยครับ มันมาแล้ว บ้านมันอยู่แถวนี้อ่ะ นี่เห็นขาเรียบร้อย อ๋อตัวเมื่อกี้เลยครับเนี่ย น่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะบ้านอ่ะ มาเดี๋ยวเราก็ ไปดีกว่าครับ นี่ซ้ำเลย ไปดูศพสักหน่อยครับแล้วก็ ไม่น่าจะใส่เกราะนะเพราะว่าสองนัดก็ร่วงเลยเนี่ย ตัวฟาร์มถังว่ะยังมีอ่ะเนี่ย นี่เม็ดเดียวเซิร์ฟนี้ก็ 3-4 วันแล้วบ้างเนี่ยแล้วก็ยังมีครับคนฟาร์มเนี่ย น่าจะเป็นคนเพิ่งเข้าครับ เฮ้ย มันโยนของทิ้งเลยครับอ๋อ น่าสงสารว่ะ ดูดิ โยนเป็นแถวเลย มาที่เราก็ไปดีกว่าครับไม่ต้องไปเก็บนะของมันนะ เดี๋ยวปล่อยให้มันมาเก็บนะ แล้วก็ไปดูข้างหน้าครับคือมันมีร้านขายของนะนี่บอกว่ามันจะมีบ้านดีๆเอ้ยมีคนว่ะ มันเข้าไปย่อยของแน่นอนครับมา ยิงตอนที่มันย่อยของเอ้ยออกเลยว่ะ อะไรกันนี่ ตัวเปล่าอ่ะแต่ก็ ใส่ชุดกระดูกครับเอาดีกว่านะ นี่เรียบร้อย โอ้โหมีปืนซะด้วยครับปืนกึ่งเลยเนี่ย เก็บมาเลย นึกว่าแบบตัวเปล่าใส่ชุดกระดูกนะเนี่ยเห็นวิ่งแบบนั้นอ่ะ มา ไปดีกว่าครับ เดินตามถนนเรื่อยๆเลยผมเนี่ย หวังว่า จะเจอแบบตัวดีๆสักตัวหนึ่งนะ เฮ้ย เป็นบ้านตัวเมื่อกี้อะที่ผมยิงครับโอ้โห บ้านมันขายของว่ะ เอาเรื่อง มาย่อยของแล้วก็ห่อไปกันต่อครับ ยาวๆนะ เฮ้ย airdrop มาแล้ว กำลังรอพอดีเลย ไปดีกว่าครับ อยู่ที่เกาะนะ มันตกบนเกาะเลย คนน่าจะเดือดแอปแล้วก็ต้องไปนะ นี่แต่ว่าไกลมากเลยว่ะไม่รู้ว่าจะทันเปล่า ต้องลองครับ วิ่งไปเลยยาวๆ อ้าวเรียบร้อย แอร์หายแล้ว มันมีคนเก็บไปเลยครับโอ้โหผมมาช้าว่ะคือมันก็ไกลด้วยครับกว่าที่จะมาถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็ดักดีกว่าว่ะ ตอนนี้ก็เงียบเลยครับ พวกมันก็ไม่รู้ว่าไปขึ้นฝั่งไหนนะ ดูดิโล่งเลยไม่มีใครว่ายมาเลยครับเนี่ย ชื่อก็มีหลายชื่อนะ ผมว่า มันไปขึ้นฝั่งนั้นแน่นอนอ่ะ จบเลยครับอุตส่าห์ดักรอนะ เดี๋ยวลองดูในน้ำสักหน่อยครับเผื่อว่ายังมี นี่โล่ง มาเดี๋ยวเราก็ ไปอีกฝั่งหนึ่งครับเผื่อว่าแบบมันยังอยู่นะ เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงปืนครับมันยิงอยู่แถวนี้ว่ะ มันขึ้นฝั่งนี้แน่นอนครับทุกคน ตอนนี้ก็ ต้องหากันก่อนครับ ไม่รู้ว่ามันแบบอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเจอแล้วโอ้โห อยู่ข้างหน้าเลยครับนี่ไง บินไปแล้วจะตามทันปะเนี่ย ไล่ตามเลยครับ เป็นตัวนี้แน่นอนนะครับที่แบบว่าไปเก็บแอร์นะ ตามไปเลยจะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ครับ เมื่อกี้มันก็ บินไปทางนี้นะแล้วก็เดินตามรอยมันไปแล้ว ตอนนี้ก็เจอบ้านว่ะเฮ้ย มีป้อมไฟฟ้า สวยนะ4ป้อมเลย แล้วก็มีป้อม AK ด้วยครับโอ้โห จะเรทยังไงกันนี่ คือป้อมไฟฟ้ามันไม่เปิดนะ บ้านโดนยังเนี่ย เดี๋ยวก็ ลองสำรวจดูครับ ผมว่าเป็นบ้านตัวเมื่อกี้แน่นอนนะเพราะว่า มันขยันฟาร์มอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันก็ไปเก็บแอร์ไง ต้องบ้านนี้แน่นอน4ป้อมไฟฟ้า โอเค บ้านยังอยู่ดีครับ ยังไม่มีรูเลยนะบ้านมันเนี่ย เราก็ต้องเจาะเลยครับ โอเค มอบเตียงละ มา เดี๋ยวก็ให้น้องเขามาดูบ้านนะ บอกเลยครับว่าโคตรสวย นี่เป็นบ้านหนึ่งชั้นเลยก็ เรทไม่ยากครับแบบนี้เนี่ย มันเป็นชั้นเดียวนะ เจาะเพดานเลยก็เป็นเพดานห้องของแน่นอนนะ โอเค มาแล้ว ตอนนี้ก็ต้องแบบอยู่ไกลๆบ้านนะ เดี๋ยวมันจะรู้ครับว่าผมมานะ ตอนนี้ก็ ขอส่องแบบเงียบๆก่อน เอ้ย ไปเลยเหรอ อ้าวเฮ้ย นี่ไง ไม่เงียบแล้ว โอ้โหตอนนี้มันก็น่าจะรู้ตัวเลยครับว่ามีคนมาบุกบ้านมันนะ รอดักไปครับ นี่ ตรงนี้หน้าประตูบ้านมันเลย มันออกมาแล้ว ฟับ ร่วงไปซะ ร่วงไป อยู่สิ เก็บมาเลยครับ ชุดเหล็กซะด้วย โอ้โห เอาว่ะ ไป ตอนนี้คือต้องกันบ้านมันก่อนนะครับ คืออย่าให้มันเปิดป้อมไฟฟ้านะ ไม่งั้นเราก็จะเรดบ้านมันไม่ได้ครับ นี่ ตอนนี้ก็อย่าให้มันออกบ้านนะ ระหว่างที่แบบคราฟระเบิดอยู่เนี่ย บวกยาวๆเลยครับเนี่ย เอ้ย มันทำอะไรวะ มันต่อพื้นหน้าบ้านมันวะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามันจะตั้งป้อมปืนนะ ต้องไปยิงแล้วครับ คือถ้ามันตั้งป้อมปืนนี่คือเราจะเล่นยากขึ้นนะ ค่อยๆไปครับ เฮ้ย นี่ มันสร้างรอบบ้านเลยครับ ผมนึกว่ามันเข้าบ้านเลยนะ ดูดิ โอ้โห ตั้งป้อมปืนแน่นอนแบบนี้เนี่ย แล้วก็ จะให้มันออกบ้านไม่ได้เลยครับ นี่เก็บยึดไม้มันเลยเนี่ย ไปดักหน้าประตูเลยครับ มันออกปั๊บแล้วก็ยิงเลย นี่อยู่มุมนี้เลยครับ รอไปนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาว่ะ ตั้งป้อมปืนครับ จะไปยืนหน้าบ้านมันไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ ต้องอยู่แบบมุมนี้นะ เฮ้ย ยังยิงเหรอ เนียนไปครับ อย่างน้อยมันก็ออกบ้านไม่ได้นะ มาสิ นี่ป้อมมันก็เอาจัง เฮ้ย เสียงเท้ามันมา ต้องหลบหน่อยแล้ว มันสร้างปืนหน้าบ้านมันว่ะนั่นไง ตั้งป้อมปืนแล้ว เฮ้ย นี่ตั้งป้อมปืนใช่ไหม แล้วก็ ต้องล่อครับ ไม่งั้นก็จะเล่นยากขึ้นนะ มาแล้ว ร่วง รอดักตรงนี้ก็ได้ครับป้อมมันมาไม่ถึงนะ นี่เต้นโชว์เลย เป็นยังไง อันนี้มันเป็นคนรัสเซียครับเห็นมันพิมพ์อยู่นะ นี่เป็นไง ตอนนี้ก็ต้องรอมันให้แบบว่าพาปืนออกมานะ มันไม่ยอมใช้ปืนเลยครับเอาแต่แบบว่า กันบ้านอย่างเดียวนะ ไม่งั้นเราก็จะได้บวกซะหน่อย มาตอนนี้ก็จะได้เรทครับ ก็พวกเขาก็เตรียมระเบิดอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องคุมแบบคุมบ้านมันก่อนไม่งั้นมันจะอัพบ้าน เอ้ยไม่ตายอ่ะ จะจัดแบบว่าเม็ดเดียวสวยๆก็ไม่ได้ไม่ตาย มันคลานว่ะ นี่ เข้าหัวไปสา มาทีเราก็ต้องรอบป้อมปืนมันครับ ยิงมาเลย ไม่เป็นไรครับยาเรามีเยอะนะตอนนี้ก็ รอได้สบาย ดูดิมันแอบหลังป้อมปืนว่ะ เอ้ย พันแผลยาวๆครับ เฮ้ยมันยอมเลยเหรอ ดูครับทุกคน มันน่าจะยอมผมละ ไม่ยอมใช้ปืนเลยว่ะ นี่ ตอนนี้ก็พักรบหน่อยครับ
Hi there.
นี่
Don't shoot.
หวังว่า มันไม่เหลี่ยมนะคือถ้าปาลูกซองมานี่คือจบเลยนะ แต่ก็ รอยิงไว้ก่อนเลยครับ ตอนนี้ก็แบบว่า ต้องรอไปก่อนนะระเบิดยังไม่มานะ เดี๋ยวถ้าผมยิงไปเรื่อยๆกระสุนก็จะหมดนะนี่เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย ไปไหนจะเอาแบบนี้ไม่ได้นะ นี่ต้องยิงแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเปิดนะ คือถ้ามันเปิดป้อมไฟนี่คือจบเลยบ้านมันนะทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะ นี่เป็นไงรู้ทัน ในเครื่องร่อนมันก็มีน้ำมันไงสามารถใส่ได้ครับ เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
Nice.
ต้องแบบว่าเล็งยิงไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวมาแบบว่าชาร์จผมนี่คือร่วงเลยนะ จะเผลอไม่ได้ครับ เป็นไง จะเอาใช่ไหม ตอนนี้ก็ระเบิดก็ใกล้มาแล้ว เฮ้ย เพื่อนมันมา ยิงไปเลยเพื่อนมันมีปืน เดี๋ยวมันมาลูดผม นี่ยิงเลยครับ มันจะเก็บปืนไม่ได้ มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็บวกกันเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมไม่เล่นละ ไม่งั้นนี่คือโดนมันลูดนี่คือหาแน่นะ ของก็เยอะอยู่ดูดิ มา ดักตรงนี้เลยมุมสวยดี เปิดมาผมก็ยิงเลย รอไปครับตอนนี้ก็ น่าจะได้ระเบิดละ เดี๋ยวถ้าอยู่ต่อผมว่าผมร่วงว่ะกระสุนปืน M4 ก็ หมดแล้วเหลือแค่7 นัดเลยเนี่ยโอ้โหจะยิงได้เปล่าไม่รู้เนี่ย7 นัด โอเค ตอนนี้ก็พวกน้องเขามาพอดีครับ อ๋อกระสุนหมด ไม่รู้ว่า เขาพาเผื่อผมหรือเปล่านะน่าจะมีครับ มาจะได้เรทแล้ว รอตั้งนานครับ มันอ้อมว่ะ ร่วงไปซา เราก็ เรทแบบนี้นะครับน่าจะได้อยู่ กี่คนวะเนี่ย คือ มันก็มีแบบคนไม่อยู่ในตี้ด้วยนะดูดิ
Follow me.
หลายคนเลยครับมาทำไมกันเยอะวะเนี่ย ไปเดี๋ยวผมก็จะลองขึ้นไปดูก่อนนะครับ ในเฮ จะออกมาไม่ได้ แล้วก็ต้องขังไว้แบบในบ้านนะ เดี๋ยวมันก็จะลากป้อมมายิงผม มาจะดูว่า ป้อมมันถึงไหมนะ ตรงนี้มีป้อมหนึ่งครับแล้วก็ ต้องขึ้นแบบว่าไวๆนะ นี่ ป๋าขึ้นไปเลยครับ ฟับ โอเค ตอนนี้ก็ ขึ้นมาบนบ้านมันได้ละ พันแผลไปก่อนนะเจ็บอยู่เนี่ยโดนป้อมยิง นี่ตอนนี้ก็แค่เจาะแบบว่าเพดานก็น่าจะถึงห้องของแล้วคือบ้านมันแบบชั้นเดียวเองไงแล้วก็ มีเพดานกันระเบิดเนี่ย โอเคเจาะไปเลย หวังว่าคุ้มเนี่ยบ้านนี้เนี่ย
Follow me. Follow me.
เฮ้ยจะให้ผมเลดอ่ะ เจาะเลยให้ผมยิงดีกว่าว่ะ
Nice.
ยังไม่พังกะเขาแปะกี่ลูกวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็ พังไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า ทำไมมันพังแค่แบบ2เพดานนะ เราจะเจาะยังไงกันนี่ เอาตรงนี้ดีกว่าผมว่านะ ตรงนี้มันก็เป็นเพดานแค่เพดานเหล็กเองนะ เฮ้ย นี่ ใครปล่อยวะเนี่ย อันนี้ก็จะปล่อยมันออกบ้านไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันก็จะลักป้อมมาอีกนะ คือถ้ามีป้อมแบบป้อม AK เยอะๆก็ไม่ไหวนะ เราจะเล่นยากขึ้นครับ ดักหน้าประตูเลยครับ มันเปิดปั๊บเลยก็เรายิงเลย มันก็นี่ไงเปิดละ เอ้ย อะไรวะ โอ้โห ล้มเฉยแล้วเมื่อกี้ผมก็หลบเลยนะ เหมือนกับ damage มันจะช้า นี่ ดวงเฉยเลย มา เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ การประตูนะ ให้พวกน้องเข้าไป raid ครับ มา เปิดต่อได้เลย พร้อมแล้ว จะออกมาปะเนี่ย ตอนนี้บ้านมันก็จะแตกแล้ว ร่วงไป2โอเค ยังไม่แตกกับบ้านมัน ยังเรทอยู่เลยครับ ตอนนี้ก็ต้องยิงมันให้เยอะๆนะ มันก็จะได้รีเตียงครับ เมื่อกี้คือเพดานมันพังไปรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ว่ามันอัพอีกรอบหนึ่งว่ะ เฮ้ย จบเลยครับ
Follow me.
เมื่อกี้มันก็พังแล้วเลยก็มันแบบมันซ่อมคืนครับ ตอนนี้ก็ต้องเรทอีกรอบหนึ่งแล้วครับเนี่ย มา แต่ก็ เป็นห้องของมาแล้วครับ มารอยิงได้เลย บิวครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ครับ ใครมีระเบิดวะ โอเค ดีที่เรททันนะเนี่ย ตอนนี้มันแบบตายกับระเบิดน้ำมันครับ เห็นชื่อขึ้นอยู่ เอาบิวได้เลย เมื่อกี้ป้อม AK ป้อมมันยิงมันเลยครับเรียบร้อย ฝั่งเราก็น่าจะได้บิวมาเลยครับ
Nice.
ดูดิคือเมื่อกี้มันพังปั๊บแล้วก็ มันปิดผนังแบบปิดแบบนี้ครับเนี่ยเพดานเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ ห้องของเลย สวย โอ้โหกว่าจะแตกครับ
Nice.
นี่ เจาะเพดานไป2รอบเลย มันแบบว่ารออุดเลยครับนี่เรทแตกปั๊บมันปิดเลยแล้วก็อัพ มาดูของซะหน่อยครับ อันนี้ของในบิวอ่ะเฮ้ยนี่ครับมีกำมะถันแล้วก็ ดินปืนนะ นี่มีอีกปะ เราก็ไปดูของในกล่องกันบ้างครับ กล่องของ กระสุนปืน เฮ้ย มีแค่ว่านี่ไงมีแค่กลมือ ถ่าน โอ้โหขวาน นี่ ได้อย่างเยอะ มีแค่นี้เองเหรอ ตรงนี้ก็มีกล่องครับ มีอะไรบ้าง นี่เป็นแค่ของฟาร์มทั่วไปครับก็ ประมาณนี้เลยครับของในบ้านนี้นะ ไม่น่าจะมีกล่องเหลือละ ไป นี่ รื้อบ้านเรียบร้อย บ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่นะก็แค่นี้เองครับ มาก็เรียบร้อยครับบ้านนี้เป็นบ้านตัวเก็บแอร์นะ นี่ ผมว่าเรทมันแตกไปปั๊บเนี่ยก็ไม่น่าจะมีคนไปเก็บละ มีแค่มันครับบ้านหนึ่งก็ป้อมไฟฟ้าก็4ป้อมเลยนะโคตรเอา โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับยังไงก็อย่าลืมฝากไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เลยทุกคน